มา มา ไอ้น้องมา ได้ล่ะ อย่าไปล้มขี้เป็ดก็แล้วกันนะ ถอย จะถอยลงบวกกันเด้ มาดูหน้างานที่เทกันบ้างพี่น้อง ระวัง ระวัง โอ้ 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 ระวัง ระวัง เออ ใส่หลังคาก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวมาไว้เด้ เลยไปเลยไปเลย น้องมา ตรงมาก่อน ตรงมา ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน
ซ้ายไป ขวาไป ขวามา
ทางดัง โอ้ โอ้ ทางน้ำแข็ง เลยไปเลยไปเลย มันพ้นแล้ว เลยไปเลยไปเลย มา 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 สบาย มา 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 เออ เอาถังน้ำแข็งออกเขาเนี่ย ตู้ถังน้ำแข็งออกเขาเนี่ย อีก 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 พอ รถมาถ่ายคลิปซื่อๆ พี่น้อง โบกท้ายรถให้พร้อม ไป ระวังแต่หลังคาร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นล่ะ <laughs> ไปแล้ว พี่ล็อก 175 ไปแล้ว คิวต่อไป พี่สมอ สมอมา นี่มาใหม่พร้อมเลยพี่น้องเลย เอาหน้าเข้ามาเลยบอกลูกพี่ มา หน้าเข้ามาก็มา เข้ามา เลย หน้าเข้ามาง่ายกว่าแล้วว่ะ ไม่เซียน ไม่เซียน ไม่เซียนมันเด็กเด้อ อย่าให้อายเด็กเด้อ มา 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 มาไปก่อนลูกพี่ นะ หน้าเข้ามามันก็ได้โยกตัว ถอยดากเข้ามามันบ่ได้โยกเด้อ ยาวเลยยาวเลย ขวาเยอะๆขวาเยอะๆ พอพอพอ คันเมื่อกี้ดำยิงท้ายนะพี่น้อง ไม่ได้ยิงหน้ามันยิงท้าย ไป โอ้ตีโค้งมาแรงที่ลูกพี่ ระวังการ์ตูนจะหล่นเด้อ มาแล้ว เอปา ค่ากอกน้ำ วุ่นวายหน่อยพี่น้องที่เทมันแคบ อ๋อ เอาลงใส่ก้อนมุมหุ่นก้อนเดี๋ยว เอาลงมุมหุ่นก้อนเดี๋ยว มาขวาเยอะๆ เอปา240ถอยนี้ไกลๆบนญี่ปุ่นบอกว่างั้นยาวเลยยาวเลย พอ ไม่รู้แกจะอัดกองหรือแกจะ ตัดยอดอยู่เลย หน้าหน่อยหน้าหน่อย หน้าไปดูพี่หน้าไป เย่ ไอ้ปากนกแก้วเลยใส่ลายตั้งแบบนี้ไม่ดีเลยพี่น้องด้วยเนี่ยเห็นไหมไม่ล็อกเลยนะไอ้ฝั่งนี้ไม่ล็อกฝั่งนู้นล็อก ต้องใส่ลายนอนบ่ ไม่รู้ว่ายังเกาะ บ่เข้าใจว่า บ่เข้าใจบ่ไม่ดูเอาไม่ดูเอาไม่ดู
มาบ่บอกคือบอก เขาถามมาอย่างมันก็ตั้งท่าทีบอก
บ่เข้าใจว่าบ่ไม่ดู บอกเลขว่าเฮ็ดหยัง บอกเลขว่าเฮ็ดหยัง บอกรถ10 ล้อบอกรถ6 ล้อถอยดูเร็วๆบอกรถ6 ล้อถอยดูรถ6 ล้อถอยมาถอยมาไปดู
มันบ้า
ที่088 <laughs> บอกไปทั่วได้เถอะเว้ย เมียนยุติเดนนี่ โอ้ย เลี้ยงโดนไปนี่ครับ ว่า เอามาเลี้ยงโดนไปนี่ เอามาเลี้ยงโดนไปนี่
เอามาโดนแล้วแต่ว่าเอาบัตรใหญ่มาแล้วนะ มาเป็นปีแล้วมั้ง แต่ว่ามันมาบัตรใหญ่แล้วนะ
มาดูรถต่อพี่น้องเดี๋ยวกลับพามาดูคุยกับนกใหม่ มาลูกพี่มา ยาวเลยยาวเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เลยลูกพี่ไปเลย ว้าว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  มาสิก๊อกน้ำ สิไหลใส่ก๊อกน้ำ พ่อ ถือใส่ก๊อกน้ำงานเขาอีกเลย เฮ้ยมันมีก๊อกน้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวโดนก๊อกน้ำหัก ไป เดี๋ยวพาไปคุยกับนกต่อพี่น้องเอา ไม่ได้คุยหรอกมาแล้ว เจ้าสมอ ไม่ไกลเลยพี่น้อง โอ้บ้าเดี๋ยวจกไปยังคือจานน้อยใหญ่แท้ จกไปเห็นยังคือจกน้อยใหญ่แท้นี่ มา อันนี้ก็195เหมือนกันนี่พี่น้อง มาถ่ายคลิปก็ทำตัวเป็นประโยชน์หน่อยนะพี่น้องโบกท้ายรถด้วย มาลูกพี่มา เอาลงตรงนี้เลยเรา ไปละ ระวังไงนะเพิ่นเด้อลูกพี่ลูกพี่เอ้ย ระวังไงผ้าใบร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเด้อ มายามายามา เอาเลยยามาเลย ทำไมต้องเดินหน้าใหม่ล่ะ ไม่ถอยมาเลยล่ะ นั่นถือกอผ้าใบเพิ่นพี่น้อง ไปมาเลยมาเลย มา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  มาลงพี่ ลงนี่บ่เอาอ๋อ เอาเลยลูกพี่ โอ้โห ลม เอาไปที่ลมเข้าไป ท้ายไม่เปิดท้ายไม่เปิด ว่า ไป รถแรงรถแรง แรงแรงแรง มายัง พี่24มาแล้วพี่24 24มาลงมุมนี้ มายังลูกพี่ รอดูพี่24ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเขาตัดคลิปกัน พี่24มา พี่ปา เอาหน้าเข้ามาเลยบ่ ระวังรั้วด้วยลูกพี่ ระวังรั้วลูกพี่ด้วย ลงเลยลงเลย แรงไหม เอาแกอยู่ไหม ใส่ลายได้พี่น้องบนใส่หน่อยๆได้ซี่ตักอัด เหยียดเลย จุกๆไปเลย หน้าใหม่ลูกพี่หน้าใหม่ หน้าใหม่ มาซ้ายมา อีก โอ้ พอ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 ลูกพี่พอ มา มาเลย ไปลูกพี่ไป โอเค เทอร์โบหอนๆเลยนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ที่เทก็ไม่โหด บอก็ไม่โหด จะได้ช็อตเด็ดก็ไม่มีนะ เดี๋ยวพาไปคุยกับนกต่อ นกแกมันพูด นกมันพูดได้เลย แต่ฟังมันไม่รู้เรื่อง มันบอกเลขด้วยวะ ไปเลย เอาเทอร์โบหอนๆให้ฟังหน่อยสิ ฟังเสียงเทอร์โบได้ฟังดังดีๆ เออ แก้วจ๋าก็เดี๋ยวไปหาดอก เออ เรียกเราอยู่หนึ่ง อะไรไปพี่ ได้แค่นี้ก็เอาเนาะ ทางมันบ่ยาวพี่น้อง ได้หอนได้ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวคลิปนี้สวัสดีครับ